สวัสดีครับ พบกับปากช่องแลนด์ EP นี้เป็น EP ที่ 17 นะครับ เรานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลง ซึ่งเป็นแปลงที่ติดลำน้ำลำตะคองนะครับ ระยะติดลำน้ำตะคองเนี้ยน่าจะมี 200 เมตรเลยนะครับ ตัวที่ดินเป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 68 ตารางวานะครับ ที่ดินอยู่ในทำเลที่ดีมากนะครับ ถ้าเราวิ่งเขาใหญ่เนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีจุดไฮไลท์จุดหนึ่ง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ คนในพื้นที่นะครับ นั่นก็คือน้ำผุดนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในโซนน้ำผุดครับ ห่างจากตัวธนรัตน์กม 15 เพียง 300-400 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวก เป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีรีสอร์ท มีบ้านพักต่างอากาศหลายหลัง
外，阴云安在，等待故人归来。梦回边塞快看，红尘归来快看，苍穹展开快看。
ตัวที่ดินเองนะครับแบ่งออกเป็นโฉนด2ใบนะครับ เนื้อที่รวม 2 ไร่ 2 งาน 68 ตารางวา ราคาเสนอขายเปิดไว้ที่ไร่ละ 14 ล้านนะครับ ก็ถ้าชมถ้าชอบต่อรองราคากันได้อยู่นะครับ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลโซนนี้น่าอยู่ประมาณสัก 400 บวกลบนิดๆนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวที่ดินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว อยู่ไม่ไกลจากปาริโอ น่าจะประมาณสัก 800 เมตรนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอุทยานเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้อยู่กม 15 อุทยานเขาใหญ่อยู่กม 23 นะครับ เดินทางแป๊บเดียวนะครับ และที่สำคัญคือจุดนี้ช่วงกม 15 กม 14 เนี่ย เป็นจุดที่มีร้านอาหารนะครับ แหล่งท่องเที่ยวมากมายอยู่ในโซนนี้ ตัวที่ดินติดลำตะคองนะครับ ยาวมาก น่าจะมี 150-200 เมตรนะครับ ด้านหลังก็พิงเขา นะครับ ก็ถ้าเข้ามาอยู่ในแปลงก็จะรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศ ส่วนตัวมากๆ มีทั้งเขา มีทั้งน้ำ สภาพแวดล้อมถือว่าโอเคนะครับ ตัวที่ดินพัฒนาไปบางส่วนครับ มีการปรับพื้นที่ปรับระดับความสูง เพื่อไว้สำหรับสร้างบ้านลงต้นไม้ไว้นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้ามองเรื่องบ้านตากอากาศที่ดินแปลงนี้เหมาะมากครับ สามารถสร้างบ้านได้เลย บนจุดที่เขาปรับพื้นที่ไว้นะครับ แต่ถ้ามองเป็นเรื่องของรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะในการที่จะทำบ้านพักรีสอร์ทติดน้ำน่าจะได้เป็น 20-30 หลังเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานปากช่องแลนด์นะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่าง ทีมงานเรายินดีพาชม พาทัวร์ที่ดินในโซนเขาใหญ่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 17 นะครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามฝากกด Subscribe เพื่อรับชมที่ดินแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับ EP นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ